สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สำบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ บ่ได้ลงคลิปนะจ๊ะนะมื้อวานนี่ เพราะว่ายุ่งหลายพี่น้อง <laughs> ข้อยยุ่งๆ พี่น้องช่วงนี้ แล้วก็บ้านข้อยน่ะมื้อวานก่อนน่ะพี่น้อง ฮ้อนแบบว่าหน้าข้อยนี่แบบว่าออกฮ้อนเบิดอะพี่น้อง จนอยู่บ่ได้นะ แต่มื้อนี้หนาวพี่น้อง ลมมา อากาศเปลี่ยนตลอดเลยบ้านข้อยนะพี่น้อง อากาศบ่คงที่พี่น้อง ไปซื้อของพี่น้อง ข้อยน่ะตั้งใจสิไปซื้อรองเท้าพี่น้อง ไปได้แต่ของลูกมานะจ๊ะพี่น้อง ไปช้อปปิ้งมานะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงเจเดนพี่น้อง ซื้อกางเกงเจเดนมาเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็เสื้อพี่น้อง เสื้อใส่หน้าร้อนนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไปซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็กางเกงสามีตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง กางเกงยีนเนาะ เบิดไป 200 กว่าเหรียญพี่น้อง 200 เท่าใดบุ 228 เหรียญพี่น้อง เพราะว่าเฉพาะของลูกนี่ 160 เหรียญพี่น้อง 160 เหรียญจุด 47 แต่ว่ากางเกงสามีนี่ 68 เหรียญ ก็เบิดไป 228 พี่น้อง 228 เหรียญนะจ๊ะเนาะ เอากางเกงไปใส่หน้าร้อนนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็สิได้แกะออกนี่แหละจ้ะพี่น้อง จะเอาไปซักเนาะ เตรียมโตแล้วพี่น้อง พับผ้าอีกรอบแล้วค่อยตัดป้ายมันก่อนพี่น้อง ตัดป้ายออกไปนำ คุยกันไปนำเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง สิบ่ได้เสียเวลา งานแฮงหลายอยู่ข้อยก็ได้ ตั้งแต่มื้อวันที่ 1 ไปนี่ แจ้งไว้ก่อนเด้อจ้ะว่าบ่ได้ไปหาเพื่อนๆ เด้อจ้ะเด้อ จนฮอดวันที่ 19 เลย บ่ได้ไปหาไผเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าไปเที่ยวนะจ้ะพี่น้อง แบบญาติๆ ก็หลาย ก็อาจจะบ่มีเวลาเข้า YouTube นะพี่น้อง คงจะบ่ได้ไปหาหลายคนเนาะจ้ะเนาะ ก็คงสิบ่ได้ไปทุกคนนั่นล่ะจ้ะ แจ้งพี่ๆ น้องๆ ไว้ก่อนเด้อค่ะ อย่าเครียดให้ข้อยเด้อ <laughs> ข้อยบ่ได้ไปหาเด้อจ้ะเด้อ ตั้งแต่วันที่ 1 จนฮอดวันที่ 20 ซะ ตีไปฮอดวันที่ 20 ซะ เพราะว่าข้อยมาฮอดบ้านวันที่ 19 ก็ค่ำแล้วนะพี่น้อง ข่อยมาฮอด 4 โมงแลง วันที่ 19 ฮอดบ้านข่อยนี่ อาจจะเป็นวันที่ 20 21 พุ้นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้ไปหาพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เอาตามอันสะดวกสบายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ่ซีเรียสเด้อ อันย้านเพื่อนๆบ่เข้าใจ ก็เลยมาแจ้งไว้ก่อน <laughs> ก็คือหยุดไปเลยเด้อจ้ะ ตั้งแต่วันที่ 1 จนฮอดวันที่ 20 21 ซะ อะ ตีไป 21 ซะ 21 มื้อเลย บ่ได้ไปหาไผเด้อจ้ะเด้อ ไปเที่ยวเนาะ ก็แบบว่า สิไปงุมแต่โทรศัพท์จั่งซี้พี่น้อง แบบว่าเขาเจ้าก็สิว่าอีหยัง บ่เว้าบ่ปากนำไผจั่งซี้นะ มางุมแต่อยู่โทรศัพท์มันก็บ่คือเนาะ <laughs> คลิปน่ะข้อยลงปกติเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆเด้อจ้ะเด้อ อันเพื่อนๆก็เอาตามสะดวกสบายเด้อจ้ะเด้อ บ่ซีเรียสเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณ FC ล่วงหน้าเด้อจ้ะเด้อ ที่จะไปเบิ่งคลิปให้ข้อย <laughs> อุ้ย จะแม่นขี้ฮ้ายแฮง บ่อยากแนมเบิ่งฮอดกล้องพี่น้อง มันเป็นหน้าดำๆ ปากดำๆ จั่งใดก็บ่ฮู้ ก็ลงคลิปปกตินี่ล่ะจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิลงเวลาใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าหม่องที่ข้อยไปกับหม่องนี้มันคนละเวลานะพี่น้อง มันบ่แม่นเวลาเดียวกันนะ ข้อยต้องไปกะเวลาอีกว่าข้อยนะสิว่างช่วงเวลาใดจั่งสิได้ลงคลิป ก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะ FC จ๋า เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งเป็นระยะระยะเด้อจ้ะเด้อ สีเหลือง บ่เคยซื้อเสื้อสีเหลืองให้ลูก ครั้งแรกที่ซื้อเสื้อสีเหลืองให้ลูก เปลี่ยนไปซะละจ้ะพี่น้อง จักสิเอาเสื้อสีหยัง ว่าสิไปซื้ออยู่ฟลอริดา แต่ก็ โอ้ ซื้อจากดีละ จั่งใดก็ได้ซื้ออยู่คือเก่า เพราะว่าถ้าไปซื้ออยู่ฟลอริดามันจะถูกกว่าอยู่หม่องข้อยอยู่ไงพี่น้อง หม่องนี้มันแพงไง แต่ว่าแบบไปแล้วก็ซื้อนะพี่น้อง แบบ โอ้ จั่งใดมันก็ต้องได้ซื้อ ก็ซื้อมันซะ ประมาณนี้นะ เสื้ออันลูกชาย ผัวข้อยเห็นเสื้ออันข้อยเอาไปซักพี่น้อง ผัวข้อยคิดว่าเสื้อลูกข้อย <laughs> มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่นะพี่น้อง ที่ข้อยเว้าสู่ฟัง ที่ว่าไปซื้อของอยู่ทาร์เก็ตน่ะ ข้อยซื้อเสื้อมาให้ลูกข้อย <laughs> มันเป็นเสื้อผู้หญิงพี่น้อง อันข้อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ ผัวก็ต้องเอาไปเปลี่ยนอีกพี่น้อง ซื้อเสื้อผู้หญิงมาให้ลูกจั่งซี้นะ <laughs> ผัวว่าอันลูกผู้ชายจั่งสิซื้อเสื้อผู้หญิงมาให้ใส่จั่งซี้นะ เดี๋ยวสิลงวิวทิวทัศน์ให้เบิ่งเด้อจ้ะช่วงที่ข้อยไปเที่ยว บ่ฮู้ว่าสิได้ลงคลิปอิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะก็คอยติดตามเนาะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็บิน8โมงครึ่งอะพี่น้อง วันที่30ข้อยบิน8โมงครึ่ง8โมงเช้าเด้พี่น้อง ข้อยก็ไปตั้งแต่ตี 5นะพี่น้อง ตื่นแต่ตี 5เพราะว่ากว่าสิเอารถไปจอดไว้อยู่สนามบินนะพี่น้อง แล้วก็ให้รถตู้เข้าไปส่งอะนะพี่น้อง รถบัสเข้าไปส่งอะนะ มันก็บ่แม่นว่ารถตู้แล้วก็บ่แม่นรถบัสน่ะแหมคือจักเอิ้นรถอิหยังดอก ก็รถตู้หั้นแหละเนาะ คล้ายๆรถบัสคันน้อยๆอะแหม ก็สิได้เอาไปซักพี่น้อง ของก็รื้อเข้ารื้อออก สิบ่เอาเสื้อผ้าไปหลายดอกพี่น้อง ข้อยเอาเสื้อผ้าไปแค่ห้าหกโตพี่น้อง ก็คือสิหมุนใส่เอาอยู่หั่นแหละ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านั้นข้อยเอาเสื้อผ้าไปเกือบ20โต เอาไปหลายก็บ่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นเอาไปแค่สี่ห้าโตนั่นแหละเอาไปหมุนใส่อยู่หั่นล่ะ เพราะว่าอันเธอก็เก็บพื้นที่ไว้นำเด้อเพราะมันต้องมีของมานะ <laughs> เดี๋ยวลุงเดี๋ยวป้าซื้อนู่นซื้อนี่ให้หลานจั่งซี้นะ เดี๋ยวย่าซื้อของให้หลานจั่งซี้นะ เสื้อกางเกงสามีก็ข้อยไปลองกางเกงอยู่พี่น้องเขาว่าข้อยสิซื้อแต่ว่า ลูกแล่นส่วนอยู่ซื้อหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เป็นคือสิเป็นไข้แหมพี่น้องเอ้ย เจออากาศหนาวๆแล้วมาร้อนอากาศหนาวๆแล้วมาร้อนแล้วคือสิเป็นไข้นะข้อย เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนซะ เป็นให้มันแล้วๆไปซะ นี่ล่ะจ้ะมื้อนี้ไปส่ำนี่ล่ะจ้ะ ของส่ำนี่เบิด200กว่าเหรียญน่ะเนาะ เฉพาะของลูกก็เบิดไปอัน160เหรียญพี่น้อง น้องเอ้ยข้อยไปเห็นกระเป๋า Michael Kors ข้อยเข้าไปเบิ่งแล้วมัน368เหรียญพี่น้องบ่ทันได้รวม tax เลยนะ368เหรียญข้อยอยากได้แรง ผัวว่า อันเธอซื้อตั้งแต่กระเป๋าฉันก็บ่เคยเห็นว่าเธอสิใช้จักใบนะ อันแต่คือใบนี่มักอีหลีพี่น้องอยากได้นะ แต่ว่ามัน300กว่าเหรียญพู้นแหม บ่ได้ซื้อซ้ำนะพี่น้องก็ญ้อนเอามาคำนวณเบิ่งแล้วก็คือบ่ได้ใช้ไปไสนะพี่น้องซื้อมาเก็บไว้อยู่คือเก่านะ แต่ว่ามันอยากได้อะแหมพี่น้อง <laughs> เข้าใจบ่ ซื้อ ซื้ออิหยังมาก็แบบว่าเอามาเก็บไว้พี่น้อง เพราะว่าชีวิตแม่บ้านส่วนมากก็อยู่บ้านนะพี่น้อง มาพอสิได้แต่งตัวงามๆนำเขาเจ้านะพี่น้อง แต่ว่ามันเห็นแล้วมันก็อยากได้นะพี่น้อง รอให้มันตกรุ่นก่อน เผื่อมันถูกลง <laughs> ก็สิไปเอา 368 เหรียญนะพี่น้อง งามงาม ข้อยถูกใจแฮง เฮ็ดจั่งใดข้อยสินอนหลับบัดนี้ ข้อยอยากได้ ช่วงนี้ยุคข้าวยากหมากแพงพี่น้อง อิหยังประหยัดได้ก็ประหยัดจ้ะพี่น้อง ซื้อ มันสิอยากได้คือสมัยแต่กี้อยากได้หยังก็ซื้อได้จั่งซี้ สมัยนี้ยุคข้าวยากหมากแพงพี่น้อง อยากได้หยังก็บ่ได้ <laughs> เพราะว่าเฮาต้องเก็บเงินนะพี่น้อง เพราะว่าข้อยก็สิไปเที่ยวนำเนาะ แบบค่าใช้จ่ายมันก็สิสูงขึ้นนะพี่น้อง ไปเที่ยว ข้อยไปฮอดฟลอริดา 4 โมงครึ่งนะพี่น้อง ยามมื้อแลงเนาะ กว่าสิเอาลงเอารถได้ก็ เพื่อสิไปฮอดบ้านพี่ชายก็ทุ่มหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยชวนไปกินข้าวเลยนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิไปกินบุฟเฟ่ต์นี่ล่ะจ้ะ บุฟเฟ่ต์พิซซ่าพี่น้อง <laughs> ก็สิมีไก่ทอด มีนู่นมีนี่อะจ้ะ กินพิซซ่าน่ะดีแล้วจ้ะ เพราะว่าลูกข้อยมันกินอาหารพวกนี้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าไปกินอาหารที่แบบว่าเป็นจานไผจานมันน่ะ มันต้องมาคิดว่าลูกสิกินหยัง เพราะว่ามันกินยากนะ ถ้าเกิดว่าไปบุฟเฟ่ต์นะ อยากกินหยังก็กินโลดจั่งซี้นะ <laughs> มันมีทุกอย่างจั่งซี้นะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านมากๆ เลยเด้อค่ะ พ้อกันอยู่ฟลอริดาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ที่ตามมาให้กำลังใจทุกๆ คลิปเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ